สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้าในฤดูหนาวนะ ที่ชลบุรีนะครับ วันนี้ก็จะเป็น one day trip นะครับ ผมจะพาทุกคนไปเกาะสีชังนะครับ ภารกิจก็คือหาปลากลับบ้านนะครับ ปีใหม่นะ ผมจะไปหาปลานะครับ หาหมึกกลับบ้านปีใหม่นี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็สิ้นเดือนแล้วนะ แต่เช้าเลยมาแต่เช้าเลยวันนี้มากับ แม่บ้านนะครับ พาแม่บ้านไปตกหมึก หัดตกหมึกแล้วกันนะ ไปหัดตกหมึกนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์นะ แล้วก็จะไปซื้อตั๋วขึ้นเรือรอบแรกนะครับ เวลาเจ็ดโมงนะ หนาวจริงวันนี้หนาว โอเคไป เก็บของกัน วันนี้เราก็มาขึ้นเรือกันนะครับ ซื้อตั๋วเรียบร้อย เหลือแต่จะขึ้น ขึ้นได้ยังอ่ะ ขึ้นได้แล้ว ไป หนาวหนาว
หนุ่มมากี่คน
มาสองคนครับ ครับผม
ไม่ใช่ของหานนะไว้ช่าง
สีช่างสีช่าง
ไม่นะครับนะ
ไปในอย่างเดียวครับนะ พี่เขาอยู่ในอย่างเดียวครับนะ ถึงแล้วครับ เกาะสีชัง ลมตึงๆเลยฝั่งนี้หนาวเลยเนี่ย เอ้ยลม รอเทียบเรือกัน
ระวังครับระวังครับใจเย็น
เจ๊เลยครับ เนี่ย
ไปเข้าหมายครับทุกคน วันนี้ไปอ่าไปไหนวะ แหลมงูแหลมงู พันเขียวนะครับ อากาศหนาวมากนะ
แล้วพานเขียว โอ้โห ลมเข้า แล้วทำไมในแอปมันดูไม่เข้าวะ
ดีไม่ดีเธอจะไปมันอาจจะลงไม่เข้าก็ได้
ใน โอ้โห ในตรงนู้นว่าจะไปนู่นเองเต็มแล้ว มันก็ประกอบคันเบ็ดอยู่นี่ก่อนแล้วกัน
ใช้น้ำยาล้างจานใช้เองนานแล้ววิธี
เดี๋ยวเรามาพานเขียว ปกติผมจะไม่มาพานเขียวง่ายนะ จะไปที่อื่นก่อน เออ ตากแดดดีกว่าครับ อุ่น ลมแมวแล้ว จังหวะ โอ้โห น้ำใสมาก น้ำใสฝุดๆ ใช้เป็นแบ็คแจ็คนะครับไม่ใช่ของชิคกาลี่นะตัวนี้ไม่ใช่เป็นแบ็คแจ็ค สีธรรมชาติก่อนนะ หนึ่งจุดแปด น้ำกำลังขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ลมเข้าด้วย <coughs> หาหมึกกันเลยมาสีชังแล้วต้องตกหมึกก่อน น้ำใสมากนะ <coughs> มีหมึกเนี่ยเห็นหมึกเลยนะ น้ำมันไหลไปนู่นลมมันพัดมานี่ อ้าว โอ้แย่เลย หลุดได้ไงอ่ะ เดี๋ยวผมไปลองตก หาอาจินะ ตัวตกหาเจดีตกหา สีขนปลาข้างเหลืองดูก่อนนะ เดี๋ยวลองใช้เป็นหัวจิ๊กดูก่อน ของมันเราของมันเยอะซะเหลือเกินตอนนี้ ต้องใช้เป็นทางสเตน สองกรัม ใช้เป็นทางสเตนสองจุดห้ากรัมนะครับว่าน้ำแรง เหยื่อใช้เป็น เซตต้า เป็นหนอนของเซตต้านะตอนนี้ อืมน้าเขาโดนแล้ว น้าเขาโดนแล้วน้าเขาโดนแล้ว มีปลาอยู่นะ ปลาอะไรอ่ะ ขนกลมเหรอ โอ้โหมันจะลวยสากล้วนๆ เอ้ยลวยสากเลยพี่ โอ้ตายแล้วงั้นอ่ะ
ตามพี่อยู่ครับโอ้โห
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ผมดูคลิปพี่
ได้อะไรบ้างเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ใส่สาม
ยังไม่เจอพวกข้างเหลืองใช่ไหม
ลง
ก็ต้องรอน้ำสักหน่อย ผมเปลี่ยนเป็น drop shot ดูนะ ส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะกัด drop shot ดีที่สุดครับ super drop นะครับหนอนสองตัว นี่มันมีสีขนอยู่นะ แต่ก็ สีขนหรือปลาอะไรไม่รู้อะ เรียบร้อย หัก แม่งเอ้ย
เอาคันคันแค่นี้หักเลยเหรอ
หาซื้อไปเช็ค ซื้อกาวร้อน อ้าว ทรายมันอยู่ไหนอีกอะทีนี้ ผมก็ลืม เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปตก ปลานะครับ คันหักแล้วนะทุกคน คันผมหักเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดจากความสะเพร่าผมเอง มาที่เอาโยไปพันปลาย โยไม่เก็บโยนะแล้วโยไปพันปลาย ก็เลยทำให้ ขาด ไม่รอดนะครับ มาแล้ว จูลงมาแล้ว อ่ะเมื่อกี้ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะแบตกล้องหมดพอดี ตัวที่สองมาแล้วสีขนกลม รางวัลปลอบใจสำหรับคนเบ็ดหักวันนี้เดี๋ยวตกต่อนะครับ เนี่ยมันมีสีขนด้านล่างไล่มาอยู่ นะ ก็ โยนออกไปนะครับปล่อยจมถึงพื้นเลยนะ น้ำหนักที่ใช้ถ่วงก็แล้วแต่ความชอบนะน้ำไม่แรงก็ สามถึงห้า กรัมนะน้ำแรงก็ เจ็ดถึงสิบ กรัม สิบห้า กรัมก็ได้นะ แต่ผมใช้นี่คือใช้ไมโคร สามจุดห้า นะครับ เป็นตัวถ่วงไว้นะ แล้วก็ขึ้นมา นี่ยังไงโดนอีกแล้ว อะไรไม่รู้อะไม่วิ่งเลย ไอ้วิ่งอยู่วิ่งอยู่ นี่ดูลงนะตัวนี้ ใจเย็นไหนหนูตัวเล็กๆทำไมแรงดีจัง เฮ้ยเข้าเสา เอ้ยมันไม่เล็กแล้วตัวนี้ ไม่เล็กแล้วตัวนี้ พ่อมันตัวนี้พ่อมันไหมไม่ใช่พ่อ
แล้วมันจะเต็มกระติกนะ
เดี๋ยวมันจะเต็มกระติก
ต้องให้มันเต็มบ้างครับ วันนี้ไม่ไม่ได้อะไรเลยวันนี้
ไปจมปะ
ปล่อยจมถึงพื้น ยังไม่ถึงพื้นเลยเนี่ยยังไหลอยู่เลยเคาะเคาะคันช่วยด้วย อ้าวใส่อะไรเคาะเลยนะ เคาะทีที
อย่างนี้เหรอ
หมุนด้วยเคาะด้วย
ฟูมหาย
ปล่อยลงไปไหม ไม่เคาะทีทีไง หมดแล้วครับผม
หมุนขึ้นมาเลยใช่ปะ
เฮ้ยสีขนกลมใหญ่อะเนี่ย เติมเบรกเข้าไปหน่อย นิดนึง
โอ้ย
เฮ้ยสู้สู้สู้ ไงแรงดีไหม
ดีอยู่
เอาขึ้นมาให้ได้เอาขึ้นมาให้ได้
มันหวานไปปะวะ
เติมเบรกเข้าไปอีก เราต้องกัดไมโคร อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ขึ้นมาเลยใช่ปะ
เดี๋ยวพี่ยกให้ โอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้
บอส โอ้หมานยังเลยครับน้อง กัดไมโครซะด้วย
โอ้
จับจับจับกัน จีบไว้แน่นๆนะ
ได้
เดินตกแถวนี้นะครับ เดินหาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะ ไม่ได้ไปไหนแล้วล่ะนะครับ ตกปลาต่อนะ
โดนแล้วครับ เบียร์ โอ้ยเบียร์ เบียร์เฉยอะ อ่ามันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เบียร์ก่อนสีชังนะครับ ใกล้ๆเหยื่อใกล้เหยื่อ
ยังไม่เดือด อืมไอ้สัส
ดูนะว่ามันจะกินไหมแต่มันมีตัว
อืม
เนี่ยใช่
อยู่ใต้เนี่ยเหรอ
เออเต็มเลย เพราะเขาทำหมึกกันแล้วมันก็มากิน
เล่นแต่เหยื่อสดมั้งหรือว่าไง
น่ะเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
อืมอืมอืม
ซาบิกิยังไม่กินเลยผมลองตกดูอะ
ว่ามันรอดแต่เหยื่อสดดูละ มันเคยเอ้ยเอ้ยเหี้ยเชือก
มีสากด้วยตรงข้างเรือตรงนั้น
ไอ้สายอย่ายุ่งกับมันปล่อยมัน
สากเล็ก ไม่น่ากิน
ไม่น่า
แต่ผมใช้ข้าวตกมันกินนะ
ไม่น่าเอาเว้ย เออแปลกเว้ย กัดหัวจิ๊กว่ะลองเปลี่ยนเป็นหัวดู
ไปลองลองดิมีไหม
ไปทุกคนยังไม่จบนะครับ ไปหาปลาต่อนะเดี๋ยวพาไปแวะไปจารินแป๊บหนึ่ง ไป คุณนะโดน ผมใช้เป็น drop shot ชุด drop shot ครับ หูยน้ำขุ่นมาก ขุ่นแบบว่าขุ่นมากๆอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะขุ่นขนาดนี้ เมื่อเช้าคือใสมาก ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว จะมีปลาไหมเนี่ยลูกปลายังไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย ว่าได้มีลูกปลาข้างล่างมีอยู่มีอยู่ ลงไปด้านล่าง น่าจะไม่ work นะทุกคนสำหรับทริปนี้ ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็ ซวยตั้งแต่เช้าแล้วแต่เบ็ดหักแล้ว เหมือนก็ไม่ได้ตกพอไปตกปลาก็ ปลาก็ไม่ค่อยกัดอีกนะแต่ก็พอได้ตัวนะครับที่เกาะสีชัง พอจะมาแก้มือที่ชายฝั่งใหม่ก็น้ำขุ่นอีกนะ คลิปนี้บอกเลยว่า แย่มากนะครับหยุดทั้งทีไม่หนุกเลยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ผม ขอกลับบ้านก่อนครับบ๊ายบาย